แม่สันกำเนิดเกิดลูกสาวสวยหรูตระกูลใด
อาจจะ งานพุทธังปูเชมะสการเรนะ ตังอภิวาเท ระกนทายา
นะโม
สา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทังสระนังคาชามิคาชามิ
ทุติ
ติยัมปีสังฆังสระนังคาชามิ
แล้วทุติยัมปิสัพพมาติย
สิทธิยานสัพพะไพรวิน
เทวคาถาสุปฏิ
ตโสติงคาสันตินโนสมังอาสิตถาคังเกรัตนังสุปโยตามนัสสาคาเนสุวินัยเกตานานาเพสระภูมุมาตาปิตาจเนปัน
อ่ะแล้วไม่ต้องจับด้วยกันแล้วไปคนละชุดแหมอย่างนี้แล้วเกาะกันแจใช่ อ่ะ อ่านิมนต์รับเลยครับรับประเคน
กา นุ ภาเวนัส โอเลสักยานังนันติวันตเต ปาตาคิเน
กราบพระกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาตาธัมโมธัมมังนะมัสสา
เลยเวลาเข้าได้เรียบร้อย ห้องห้องนี้เขาได้ คนเรา คนเราสบายตอนแก่เป็นไง
ใจผาผมยัง
ขึ้นไหว
คนไม่ขึ้นแล้วมั้งไทย จะไหวไหม เอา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 ห้องน้องไม้คนเดียว ใช้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้ว เก็บของแล้ว พอละ
แล้วแล้วแล้วพี่เจ้านอนหาฉันสิ
นะฉันนะ
เออบอกให้ถ่ายให้ถ่ายแบบถ่าย
ช่วยเสียงเอ็กโคหน่อยไม่ไหวเนี่ย ว่าป่าดง หรือใครคงทรงสู้ดักดู
ยอแม้นานลง ก็ยังแน่นเดียว ไม่